สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่แพเสี่ยคิวนะคะ จังหวัดอ่างทองค่ะ พาเด็กๆมาตกปลา เราไปดูภายในแพกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง แป๊บหนึ่ง จ้า มาดูในส่วนของห้องครัวนะคะ มีเตาแก๊สให้ มีซิงค์ล้างจานให้ มีห้องน้ำ มีอุปกรณ์ทำครัว มีเตาไมโครเวฟ มีหม้อหุงข้าวให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถสั่งอาหารได้ มีทีวี มีตู้เย็น มีลำโพงให้หนึ่งชุด เราไปดูในห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนก็จะนอน มีแอร์ให้ มีทีวี สามารถนอนได้ ห้าหกคนเลยค่ะ เรามาดูพรีวิวข้างนอกกันนะคะ สวยไหมคะ